สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา 9:24 น.ทางสวนจะเตรียมท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ เตรียมทำการจัดส่ง ให้กับคุณพี่นะครับ ที่ตำบลเขาดินอำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ครับช่วงนี้ทำการสับท่อนไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็อายุประมาณ 3-4 เดือนขึ้นไปนะครับทางสวนจึงจัดตัดมา เป็นท่อนพันธุ์ปลูกนะครับ จัดส่งให้กับพี่ๆนะครับ ท่อนค่อนข้างอวบนะครับจุดนี้ ก็ทำการบรรจุลงกล่องนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ หรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับท่อนพันธุ์หญ้า นะครับหญ้าหวานอิสราเอล ก็สามารถติดต่อได้ทางเพจสวนธนภัทรสกลนครนะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข 0910515839 นะครับ แอด LINE นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนนะครับ ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden นะครับ พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตาม กดแชร์แล้วกดถูกใจด้วยนะครับ